อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siri Eat Travel นะคะ วันนี้คุณแม่จะพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ร้านนี้นะคะ ซึ่งคุณแม่มาทานหลายครั้งแล้ว เด็ดมากเลยนะคะ จะรู้ว่าเด็ดแค่ไหนตามเรามานะคะ ก็จะมีขนมครกด้วยนะคะ ขนมครกแฟนซีด้วยนะคะ อร่อยนะคะ เป็นขนมครกแฟนซีนะคะ อยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เลยนะคะ ถ้าไม่สังเกตนี่ก็จะไม่เห็นก็จะไม่รู้นะคะ ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ใครผ่านมาแถวนวลจันทร์แถวรามอินทราที่ตัดกับนวลจันทร์ก็แวะมาได้นะคะ นี้เขาจะเปิดเวลา เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง ถ้าวันไหนหมดเร็วก็หมดเร็วนะคะ ถ้ามาเกินบ่ายสามโมงก็ ก็ไม่ต้องมานะคะ แล้วก็เขาจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ที่ร้านนี้เขามีคนละครึ่งด้วยนะคะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แหกโค้งนะคะ อันนั้นเป็นเมนูเขานะคะ มีหลากหลายให้เยอะมาก ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ข้าวตุ๋นไก่น่าทานมากเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะไข่ มีไข่พะโล้ด้วยนะคะ เรามาทานหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ไปทานร้านไหนไม่เหมือนที่ร้านนี้นะคะ ไก่เนื้อล้วน โอเค ร้านนี้ลูกสาวสวยด้วยนะคะ เราจะปรุงนะคะ เราชอบกินถั่วนะคะ ถั่วข้าวคั่วมาทุกวันเลย พริก ก็จะมีผักให้ด้วยนะคะ ใบโหระพา ชิมแล้วค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ ที่สำคัญคือมี ไข่พะโล้ มีมะระให้ด้วยนะคะ ขาว แล้วที่สอง เราสั่งพิเศษ ขาวอย่างเดียว ขาวอย่างเดียวสี่สิบห้าบาท ถ้าพิเศษนี่ก็คือ ถ้าพิเศษเนี่ยคือห้าสิบบาท เยอะมาก ขาวเปื่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ น้ำซุปเขาจะเข้มข้นมากนะคะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาทานดูนะคะ แล้วก็ได้เวลาต้องจากกันแล้วนะคะ พบกันพบกันใหม่กับวิดีโอหน้า วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ